สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ อ๋อช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับไอ้พวกสาระหรือว่าเรื่องอหยังที่เกี่ยวกับการรักษางัวหรือว่างัวเป็นนั่นเป็นนี่เนาะครับก็เพราะว่า ก็ยากอยู่นะครับช่วงนี้ก็ พอวันที่หกว่างหันก็ แม่ผมก็เพิ่งเสียไปนะครับกับเฮ็ดเทียสิแล้วงานแล้วยังกับประมาณวันที่สิบ เอ็ด สิบสองเนาะครับมันก็หลายมือ มันก็เลยกลายเป็นว่าวุ่นวายไพ่อันนี้อยู่นะครับทงอยู่ก็เลย ถ้าลงคลิปก็ลงเป็นคลิปพวกไอ้ งัวคลอดลูกเนาะครับเพราะว่ามันช่วงนี้ก็งัวน้ำบานหรือว่าเลาะ คอกของพี่ชายผมนี่ก็ออกก็คลอดเนาะผมก็พอได้ถ่ายลงหรือได้ไปซอยเพิ่น ก็ได้ถ่ายลงอยู่เนาะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับแต่ว่า เรื่องกับพวกสาระเรื่องอิหยังเนี่ยก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับเอ้า พอดีกับมื้อนี้ก็สิมาถ่ายนี่ครับพอดีงัวน้อยตัวนี้มันท้องเสียนะครับน้องอันอันเนาะครับลูกสาว ดี บี ดี บี หนึ่งทับสองสามเก้านะครับเพิ่นท้องเสียเมื่อวานนี่ขี้ไหล ขี่สัตว์จากเป็นน้ำเลยเนาะครับก็เลยสิเอาเลยสิมาเว้าเรื่องงัวน้อยนะครับแรกเกิดถึงหกเดือนเนาะครับ พวกท้องร่วงท้องเสียเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอิหยังแน่เนาะครับเนาะเอาก็เลยสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็สาเหตุมันก็คือ ลูกงัวเนาะครับหมอเพิ่นว่ามัน อาจจะได้รับพวกเชื้อจุลินทรีย์เนาะครับเข้าไปในทางเดินอาหารมันหลายเนาะครับพวก อาจจะเป็นหญ้าเป็นน้ำบ่สะอาดหรือว่ามันไปกินของสกปรกเนาะครับอยู่น้ำ พื้นดินพื้นหยังสิเนาะครับเข้าไปหลายเนาะครับมันก็เฮ็ดให้ท้องเสียได้นะครับ หรือหันเป็นลูกงัวเกิดใหม่ ได้บ่ถึงสิบ ยี่สิบหมื่นบางตัวกินนมหลายเกินไปก็ท้องเสียได้กันนะครับแต่ว่ามันแบบนี้ก็บ่ค่อยมีดอกนะครับ ก็ ข้อสามก็คือพวกเป็นพยาธิเนาะครับเป็นพยาธิติดพยาธิมันแต่น้ำแม่เลยนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องเลย ก็เฮ็ดให้ลูกงัวท้องเสียได้เพราะว่าหรือว่าบางคนงัวน้อยจนว่า สามสี่ เดือนแล้วยังบ่ทันได้ถ่ายพยาธิอยู่เนาะครับบ่ได้กรอกยาพยาธิจังซี่ มันก็เป็นเป็นพยาธิเนาะครับเฮ็ดให้ท้องเสียได้ พวกลำไส้ยังมันอ่อนแอเนาะครับพอพยาธิมันเข้าไปเฮ็ดให้ลำไส้มันอักเสบมันก็สามารถท้องเสียได้ พวกพยาธินี่มันสิส่วนมากมันสิขี้มันมันสิเป็นน้ำแบบเป็นเหม็นกลิ่นเหม็นแห้งๆเนาะครับ มีมูกมีเลือดจังซี่ปนเนาะครับนั่นพวกพวกเป็นพยาธินะมันก็สิสังเกตอันนี้ง่ายแน่ แต่ว่าแม่นี่บ่น่าเป็นเนาะครับสำหรับน้องอันอันนี่เพราะว่าผมกรอกยาพยาธิอยู่ตั้งแต่ได้สิบแปดมื้อเนาะครับผมกรอกเลย ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อแรกเนาะครับที่เป็นไอ้จุลินทรีย์เนาะครับไอ้เสื้อไอ้พวกนี้เข้าไปในตัวมันหลายมันกิน หากินแต่เหลือแต่เลยเนาะครับน้องอันอันนี่เพิ่นสิมึนหากินพวก น้ำดำๆเดิมๆก็กินไปแต่เหลือแต่เลยน้องคนน้องงัวมันอยู่ข้างนอกตัวเดียวเนาะครับมันก็แล่นเล่นไอ้หยังไป เฮาก็บ่ได้ดูแลมันเลย ค่ายากเนาะครับเนาะ ก็ ข้อสี่เนาะครับเพราะว่าลางเทื่อลูกงัวบางตัวก็ขาดพวกวิตามิน เอ เนาะครับพวก ทางเดินอาหารก็สิ อักเสบได้ง่ายเนาะครับก็ ท้องท้องก็สิเสียดูๆเพราะนั้นพวกงัวขาดพวกวิตามิน เอ เนาะครับ พวกขาดแร่ธาตุพวกหันยามตอนท้องก็ยังสิหรือว่า แม่มัน บ่ได้ส่งมาหามันจังซี่เนาะครับเนาะมันก็อาจสิเฮ็ดให้พวกขาดวิตามิน เอ เนาะครับก็ เฮ็ดให้ท้องเสียได้คือกันเนาะครับ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือลูกงัวที่บ่ค่อยได้รับไอ้นมไอ้ไอ้ได้รับได้รับนมน้ำเหลืองไอ้น้ำนมเหลืองบ่พอนะครับบ่เพียงพอเพราะว่า บางคนก็ ลูกงัวคลอดใหม่ก็บ่ได้จับกินเลยหรือว่าแม่นมใหญ่ แม่เตะลูกถีบลูกสิบางคนก็บ่ได้จับให้กินตั้งแต่ใหม่ๆเนาะครับ มื้อที่สองจังค่อยได้กินก็มีนมน้ำเหลืองมันก็คุณภาพมันก็ลดลงเนาะครับ ก็คือ ตัวตัวนี้ก็คืออีกข้อนึงนะครับที่เฮ็ดให้งัวน้อยอ่อนแอท้องเสียได้เนาะครับก็เฮ็ด ง่ายเขาว่าหันมันบ่ได้กินนมเหลืองก็พวกภูมิต้านทานหยังก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเป็นไข้ง่ายแล้วก็ แล้วก็สิท้องเสียได้ง่ายนำคือกันเนาะครับเพราะว่าการติดเชื้อมันสิง่ายกว่าพวกงัวที่เขา ได้กินนมน้ำเหลืองที่ปกติเนาะครับเนาะก็เอาเอาเรื่องมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับ หรืออีกอันนึงก็พวกหญ้าอ่อนกับกินหญ้าอ่อนจังซี่ แต่งัวน้อยมันก็สิกินหญ้าบ่เก่งปานใดเพราะว่ามันก็บ่ค่อยปานใดเนาะครับแต่ว่าหันงัวใหญ่นี่ เห็นชัดเจนเลยว่าหันเปลี่ยนหญ้าไปกินหญ้าอ่อนๆหญ้าโป่งใหม่นี่ส่วนมากสิขี้แล้วเนาะครับ บางคนโทรมาถามเนาะครับงัวน้อยงัวสิเข้าปีแล้วเพิ่นว่า ขี้ไหลเอ้ามันเป็นหยังบ่เพิ่นว่ามันมียาแก้ขี้ไหลบ่เพราะว่ามันบ่มีแล้วเพราะว่า กินนอกซี่คือคนก็ได้กันแต่ว่ามันหันผมว่าผมบ่แนะนำเนาะครับก็ เพราะว่าหันมันเบิ่งหญ้าว่าแต่มันกินหญ้าหลายบ่ผมว่ากินหญ้าอ่อนบ่ผมว่าเอออยู่เพิ่นก็เลยลอง เอาเฟี้ยงให้มันกินเพิ่นว่า ผมบอกว่าเอาเอาเฟี้ยงให้มันกินเบิ่งเนาะครับมันก็มื้อหลังมาเพิ่นก็ว่ามันไข้แน่ขึ้นนะครับเออมันก็อาจจะเป็นน้ำเป็นน้ำหญ้าเนาะครับหญ้านี่ก็เฮ็ดให้งัวขี้แล้วได้เนาะครับเนาะ ก็คือผมเฮ็ดคลิปตะกี้เนาะครับคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ หญ้าเกี่ยวหญ้ายามเช้าจังซี่เนาะครับบางเทื่อก็เป็นพยาธิอยู่ในหญ้าหลายก็เฮ็ดให้งัวขี้ไหลนำเพราะว่าหันหญ้าอ่อนนำแล้วก็เปียกนำนี่แฮ่งขี้ไหลดีเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็ หันบ่หญ้าแห้งก็เกี่ยวหญ้ายามแลงเนาะครับเนาะ ก็เอาเอามาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ฟังนำเนาะครับเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมกรอกยาไอ้ไปโคเตบแล้วเนาะครับเนาะก็ ก็ส่ง บ่อันนี้ส่งคือสิบ่ไข่ดอก เบิ่งครับเบิ่งขี้เพิ่นน้ำเป็นจังซี่เลยเนาะครับเป็นดำๆเลยเนาะครับ ก็ยังบ่ทันเซาอยู่ไอ้ขี้ไหลนี่นะครับ ก็เอา ก็การรักษาเนาะครับหันแม่นก็คือผมว่านั่นแหละครับหันมันเป็นพยาธิ แม่นเฮาสิกรอกไอ้ไว้โคเตบคือผมกรอกอยู่นี่ มันก็บ่เซาเด้ครับ เพราะว่าพี่ชายผมเพิ่นเคยซื้องัวมาไอ้แม่ลูกแล้วลูกมันท้องเสียเนาะครับ เพิ่นก็เอายาไว้โคเตบกรอกตามแบบชาวบ้านเฮาเฮ็ดทั่วไปแหละครับมันก็บ่เซาพุ่นนะ ผมไปเบิ่งมันก็เป็นคล้ายๆว่างัวเขาเป็นงัวไร่ทุ่งเนาะครับมันก็ เพราะว่าเขาก็น่าสิบ่ได้ฉีดยาพยาธิแบบเป็นงัวเป็นหมู่ใหญ่เนาะครับก็ บ่น่าสิได้ฉีดยาพยาธิผมก็เลยฉีดยาพยาธิ มื้อนึงสองมื้อมันก็เซาเนาะครับขี้ไหลก็เซาไปเลยเนาะครับก็ ก็เฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งว่างัวเฮานี่มันน่าสิเป็นแบบใดเนาะครับให้เป็น ก็ต้องค่อยๆเบิ่งนะครับค่อยรักษาไปเนาะครับก็ แต่ก็ต้องรักษาเนาะครับอย่าสปอยมันไปเห็นมันเศร้าเองเนาะครับหันพวกขี้ไหลจังซี่มันก็ตายได้เนาะครับหันขาดน้ำขี้ไหล โดนๆต่อเนื่องกันแล้วก็บางทีมันก็ไข้เลยเนาะครับมันก็มีอาการให้มันอักเสบในลำไส้มันมันก็สิเป็นพวก ซึมเนาะครับบ่กินหญ้าแล้วก็มีไข้แล้วก็ ท้ายหลายก็อาจสิตายได้คือกันเนาะครับเพราะว่ามันขาดน้ำขาดไอ้เกลือแร่นะครับสูญเสียเกลือแร่แล้วก็ แล้วก็สิมีโรคแทรกซ้อนก็ได้เนาะครับ การรักษาก็ตัวนี้ผมก็กรอกยาไอ้ไอ้ไวโคเตปหมู่บ้านนะครับเป็นขวดเลยประมาณเครื่องขวดขวดง่ายแล้วก็แปดสิบกรัมเนาะครับ แปดสิบกรัมเนาะครับขวดง่ายมันอ่ะผมกรอกหลายเด้อครับเพราะว่ากรอกยาต้องกรอกหลายเนาะครับเพราะว่าเขาว่าประมาณ หนึ่งกรัมต่อไอ้ น้ำหนักหนึ่งกิโลเนาะครับงัวน้อยตัวนี้ก็เพราะว่าสิมัน เกือบสี่สิบแล้วล่ะบ่สี่สิบก็ยังน้อยเนาะครับผมก็ให้กินหลายเนาะครับ ก็ ก็กรอกสองเที่ยเนาะครับเช้า เที่ยหนึ่งแลงเที่ยหนึ่งเนาะครับตัวนี้ก็ บ่ทันเห็นขี้อีกอยู่แต่ขี้ก็น้อยๆเนาะครับก็บ่ทันนั่นปานใด ตัวนี้คือการรักษาเบื้องต้นเนาะครับที่ผมเฮ็ดผมบ่ทันฉีดยาเนาะครับหรือว่า หันผู้ใดหันงัวอาการหนักแล้วเป็นแห้งส่งเป็นแห้งส่งสิมีไข้มีหยังก็ฉีดพวก ตามหมอเพิ่นมาฉีดเนาะครับหมอเพิ่นจะฉีดพวกไอ้นั่นครับส่วนมากเพิ่นจะฉีดไอ้ยาแก้ไอ้อักเสบเนาะครับพวกยาปฏิชีวนะนะครับหรือพวกยาซัลฟาเนาะครับ ยาซัลฟาเนาะหันมันมีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้เนาะครับหมอหมอเพิ่นฮู้อยู่ดอกเนาะครับเนาะก็โทรตามหมอก่อนก็ได้อันดับแรกนะครับ หันเฮา กรอกยาไอ้ไวโคเตปอีด้วยยาที่ อันนั้นมันบ่ดีขึ้นเนาะครับก็ต้องตามหมอเนาะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็น อาการแนวอื่นเนาะครับมันก็ อาจจะเป็นลำไส้อักเสบอิหยังซี้เนาะครับมันก็ กรอกจังซี่มันมันบ่เซาเนาะครับมันเป็นแห้งแล้วเนาะครับมันก็หรือว่าหันหมอเพิ่นว่าเบิ่งหันมัน ขี้มันเป็นเหม็นๆเป็นหมูมันสิเพิ่นอาจสิฉีดยาพยาธิก็ได้เนาะครับก็ลองเบิ่งเนาะครับฉีดยาพยาธิเฮาก็ต้องค่อยๆค่อยรักษาค่อยๆเบิ่งเนาะครับค่อยส่องเบิ่งงัวนำว่าฉีดแล้วมันเป็นจังไดมันเซาบ่ เนาะครับหรือหันเป็นยากินที่ผมแนะนำที่ผมเคยให้งัวน้อยกินก็คือยาซัลฟาเนาะครับ ยาซัลฟาคนก็ได้เนาะครับเป็นเม็ดน่ะเอามาบด แล้วก็ใส่น้ำก็กรอกมันเลยเนาะครับงัวน้อย เกิดจัก สองสาม เม็ดก็กรอกเลยเนาะครับมันก็เซากันเพราะยาซัลฟามันก็เป็นพวกยารักษาพวกลำไส้เป็นพวกแก้อักเสบคือกันเกี่ยวกับลำไส้ สิดีนะครับมันสิดีก่อนยา แก้อักเสบทั่วไปที่เป็นไอ้พวกยาปฏิชีวนะทั่วไปนะครับ ก็ก็ประมาณนี้เนาะครับหันงัว น้อยขี้ไหลเนาะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือเราต้องสังเกตมันสังเกตนะครับอย่าปล่อยมันเป็นแห้งแล้วก็จงค่อยไป ตามหมอตามหยังสิลางเทื่อมันก็อาจสิบ่ทันก็อาจสิสูญเสียลูกงัวได้คือกันนะครับ ก็ คือว่าเนาะครับหันซอบเบิ่งหันเฮาบ่ได้ หันว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาพยาธิหรือว่าหรือว่าเฮาสงสัยว่าเพราะเฮาซื้อมาใหม่นี่ ก็เบิ่งขี้มันน่ะให้มันเหม็นมันเป็นหมูมันเหม็นจังซี่ลางเทื่อก็ลองฉีดยาพยาธิหรือว่ากรอกยาพยาธินำเนาะครับกรอกน้ำฉีดน้ำก็ได้นะครับ พวกกรอกยาพยาธิชนิดน้ำนะครับมันสิเป็นไอ้ มันก็สิพวก รักษาพวกพยาธิไอ้ ในปอดในลำไส้เนาะครับมันที่มันติดมาจากแม่ตั้งแต่ในท้องเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ก็ สังเกตเบิ่งเนาะครับหันว่าบางโตที่เขาซื้อไว้เฮาบ่ฮู้เฮาก็กรอกเลยเนาะครับกรอกฉีดเลย หันอายุสามเดือนยังค่อยฉีดเนาะครับบ่แม่นว่าสิฉีดตอนนั้นหันสองเดือนหันเดือนกว่าอย่าผมฉีดผมบ่แนะนำให้ฉีดเนาะครับเพราะว่าหมอเพิ่นว่าอยากให้ฉีดตอน จักสองเดือนขึ้นไป นะครับก็เอาเอามาสู่ฟังนะครับพ่อพี่น้องผู้เลี้ยงวัวมือใหม่คลิปมันก็สิยาวแน่นะครับ เกี่ยวกับการรักษานะครับเกี่ยวกับเพราะรายละเอียดมันก็หลายแนวนะครับเกี่ยวกับงัวท้องร่วงท้องเสียนี่ เอา ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับ สวัสดีครับ